ทางด้านของผู้สื่อข่าวของเราได้มีการลงไปในพื้นที่น้องคาเรน
ใช่ค่ะ
และได้มีการไปสอบถามกับคนพายเรือ คนพายเรือเนี่ยได้มีการออกมาเปิดเผยแล้วนะ ว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมันคืออะไร
อืม
โดยหลังจากที่ทางด้านของคุณเต้นะครับมงคลกิจสุขสินธารานนท์เนี่ยสสบัญชีรายชื่อนะครับหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลได้มีการออกมาพูดถึงและได้มีการออกมาเปิดเผยถึงคลิปดังกล่าวเนี่ยนะว่ามันมีวัตถุบางอย่างเหมือนกับลอยอยู่กลางแม่น้ำพยายามที่จะเข้าหาฝั่ง
ค่ะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราครับทำงานกันอย่างหนักหน่วงลงไปในพื้นที่เลยนะสอบถามชาวบ้านคนที่เป็นคนพายเรือดังกล่าวว่าตกลงแล้ววัตถุที่มันอยู่ในคลิปเนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ
ทางด้านของคนพายเรือครับได้มีการออกมาเปิดเผยแล้วว่ามันไม่ใช่คุณแตงโมแต่อย่างใด
อืม
ไม่ใช่คนด้วยแต่เป็นเพียงแค่ขอนไม้ครับความยาวกว่าหนึ่งเมตรลอยอยู่ในน้ำ
อืม ค่ะ
ซึ่งในระหว่างที่ตนเองกำลังออกไปหาปลาอยู่เนี่ยก็ได้มีการทอดแหนะหลังจากนั้นรู้สึกว่าเห็นวัตถุบางอย่างมันลอยเข้ามาใกล้ๆได้พายเรือเข้าไปดูก็พบว่าเป็นขอนไม้จึงได้มีการพายเรือเลี่ยงไปทางอื่น
อืม
เพื่อไม่ให้ไม้เนี่ยมาเกี่ยวกับแหหาปลา
ค่ะ
ทั้งนี้ครับคนพายเรือยังได้มีการกล่าวอีกว่าถ้าเป็นคนตกน้ำจริงถึงต่อให้ไม่ใช่คุณแตงโมหรือเป็นใครก็ตามแต่ถ้าพายเรือเข้าไปเขาก็ต้องช่วยอย่างแน่นอน
ค่ะ
อ่าก็แน่นอนครับหลังจากที่ทางด้านของคนพายเรือออกมาเฉลยทางด้านของคุณเต้มงคลกิจเองก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะครับผ่านทาง
อืม เรือ อืม
Facebook ส่วนตัวนะโดยระบุว่าถ้าเป็นขอนไม้เก่งนะทวนน้ำได้จนถึงอีกฝั่งน้ำไหลขนาดนี้จากซ้ายไปขวา
ไปขวานะ อืม
เออแหมพูดยากนะน้องคาเรนเออและอีกอย่างหนึ่งอะกลางวันกลางคืนเนี่ยลักษณะของน้ำเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปมันก็มีน้ำขึ้นน้ำลงด้วยนะ
อืม ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
อันนี้ก็น่าสงสัยอยู่นะอะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทางด้านของคนที่พายเรือเขาก็ได้มีการออกมาเปิดเผยอย่างชัดเจนนะตรงไปตรงมา